เปิ้ลขึ้นเวทีประโยคแรกที่เปิ้ลจะพูดเปิ้ลก็จะตะโกนว่า save หนึ่งหนึ่งสองอย่าให้มันล้ำเส้นนะคะเปิ้ลฟ้องหมดเปิ้ลคิดว่าไม่เป็นธรรมกับเปิ้ลมากกว่านะคะดีแล้วที่เปิ้ลไม่ไปยืนแผ่นดินเดียวกันหนักแผ่นดินค่ะพระอาทิตย์ที่ทุกคนหาว่าเปิ้ลมโนมันก็คือพระอาทิตย์ประดิษฐ์จากพลาสมาศึกษาก่อนได้ดูกันบ้างไหมว่าบิ๊กตู่เขาทำอะไรบ้าง จริงๆแล้วตอนแรกนะคะเปิ้ลได้รับการติดต่อทาบทามในงานนี้พอถึงเวลาจริงๆอ่ะประมาณวันที่สามตอนเย็นเปิ้ลก็เพิ่งมาทราบว่าโบเขาส่ง message มาบอกเปิ้ลบอกว่าพี่เปิ้ลทางงานบอกว่าพี่เปิ้ลไม่ต้องไปแล้วนะที่สนามศุภอ่ะให้ไปสยามแล้วกันแล้วก็ถ่ายรูปแล้วกลับไปเลย เราก็บอกเฮ้ยมัน cancel ง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอเพราะว่าเรามีแดนเซอร์นะแดนเซอร์อีกสี่ชีวิตเราต้อง cancel แล้วชุดแบบมันตัดใหม่เพื่องานนี้เลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเสียความรู้สึกเพราะเราไม่ได้มีจุดประสงค์ในการไปแถลงข่าวแต่ว่าเราเนี่ย ตั้งใจไปคอนเสิร์ตไปร้องเพลงและอยากได้ยินเสียงเพลงเรากระหึ่มไปทั่วใจกลางเมืองอันนี้คือความฝันสูงสุดของเปิ้ลเลยแต่เปิ้ลก็ต้องโดนทำลายความฝันโดยที่ ตอนแรกไม่ทราบสาเหตุค่ะ เปิ้ลถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยเหลือเปิ้ลเอาไว้ไม่ให้เปิ้ลต้องไปงานนี้เปิ้ลจะไปทำไมงานที่มีเจ้าภาพงานเป็นตระกูลที่รัฐบาลต้องเข้าไปทำรัฐประหารเพราะว่าเงินมันเหลือในคลังศูนย์บาทแล้วอะรัฐบาลต้องมาแบกรับภาระเดือนละสามหมื่นล้านเนี่ยมันใช่หน้าที่ของพวกเราไหม ที่เปิ้ลจะต้องไปนั่ง support เขาอะอย่าเป็นอัลไซเมอร์ค่ะจำกันให้ได้ ตัวเปิ้ลเนี่ยออกมามีจุดยืนในการที่จะ save ม หนึ่งหนึ่งสอง ขณะที่อีกกลุ่มต้องการที่จะยกเลิกและแก้ไขไง มันก็มันก็ contrast กันอยู่แล้ว พี่ใช้ Facebook มา ยี่สิบ ปีพี่ไม่เคยขึ้นจอดำค่ะ นี่เป็นสาเหตุที่พี่เสียใจเพราะว่า Lady Boy แอล จี บี ที คิว หลายๆคนก็เรียกเราแม่เนาะและไอ้สิ่งที่เขาเอามาล่อเราตอนแรกอยากให้เราไปเนี่ยเขาก็พูดกับเราว่าเราจะได้ไปแล้วเราเป็นแม่เลยอ่ะไปแล้วเด็กๆก็จะได้ไปเจอพี่เปิ้ลด้วยจุดประสงค์ของเปิ้ลมีเท่านี้ไม่ได้ว่าอยากจะดังหรือไม่ดังอะไรทั้งสิ้นแต่ไม่เป็นไรถ้าเพลงของเปิ้ลฝั่งหนึ่งจะดับลงไปแต่เพลงสรรเสริญพระบารมีจะดังก้องขึ้นมันก็คุ้มค่าแล้วค่ะ ไม่ได้มายเลยค่ะตอนนี้จริงๆก็ไม่ได้จะรับงานในวงการอะไรอยู่แล้วนะคะไม่ได้มายเรื่องเงินอยู่แล้วไม่ได้มายเรื่องอะไรทั้งสิ้นอยู่แล้วตัวเปิ้ลเนี่ยอยู่อย่างพอเพียงนะเห็นเปิ้ลแบบทำเพลงมันนี่เห็นเปิ้ลมีบ้านช่องเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะไปดู Facebook เปิ้ลดีๆสิไปส่องดูอีกทีนะคะเวลาเปิ้ลไปเที่ยวเนี่ยเปิ้ลอยู่บนดอย เปิ้ลให้คนไปเที่ยวที่พักหลักร้อยไปอยู่ในที่ที่ไม่มีไฟเปิ้ลใช้เงินทุกวันนี้โคตรประหยัดเลยเพราะว่าเปิ้ลจะเก็บเงิน ทุกบาททุกสตางค์หลังตายเนี่ยเพื่อมอบเป็นการกุศลให้กับเด็ก พระอาทิตย์ที่ทุกคนหาว่าเป็นมโนมันก็คือพระอาทิตย์ประดิษฐ์จากพลาสมาศึกษาก่อนจรวดดาวเทียมอีกสองดวงนภาหนึ่งนภาสองสร้างประวัติศาสตร์ประเทศไทยไว้อะได้ดูกันบ้างไหมว่าบิ๊กตู่เขาทำอะไรบ้างการที่เปิ้ลจะสรรเสริญความดีเพราะว่ามีสื่อหลายสื่อเนี่ยพยายามปิดบังข่าวสารเนี่ยมันผิดเหรอเปิ้ลมีปีกเปิ้ลมีโอกาสเปิ้ลมีทางที่สามารถที่จะกระจายความดีของผู้คนได้แล้ววันหนึ่งที่เปิ้ลมาบอกว่าคนนี้ทำความดีนู่นนี่นั่นเพื่อพวกเราอะถ้าเขาจะโกรธเกลียดเปิ้ลเปิ้ลก็ยอมค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้อาจจะไม่ยอมก็ได้นะคะจริงๆแล้วหลักๆนะคะที่ประชาชนยังอยากให้รัฐบาลเดิมทำงานอยู่เนี่ยมีอยู่สามส่วนด้วยกันอันดับแรกก็คืออย่างที่บอกอะค่ะเราเห็นผลงานเขาเราเห็นว่ามันมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเปิ้ลเชื่อเรื่องความมั่นคงในประเทศเพราะเปิ้ลไม่เชื่อว่ารัฐบาลในยุค ลุงตู่เนี่ยจะมากบฏหรือปฏิวัติหรือจะมาเปิดประตูให้ต่างชาติเข้ามาในประเทศเปิ้ลเชื่อว่าเขาปกป้องประเทศได้และอันดับที่สามเนี่ยทุกคนก็คงเห็นภาพตอนที่กราบคานหมอบอยู่ใต้เบื้องพระบาทของเสด็จพ่อรัชกาลที่เก้าคือเปิ้ลเชื่อมาชั่วชีวิตว่าท่านมีปรีชาญาณพอที่จะเลือกใครคนหนึ่งขึ้นมาท่านต้องมีเหตุผล นั่นแหละค่ะเปิ้ลคิดว่าประเทศไทยมีสามเหตุผลเนี้ยไม่มีใครชอบหรอกคนพูดจาไม่ดีไม่มีใครหรอกชอบอ่ะคนที่ไม่ได้มีพูดแบบมะนาวไม่มีน้ำอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ต้องมองส่วนอื่นประกอบไปด้วยค่ะคุณจะเกลียดโกรธเปิ้ลก็ได้เปิ้ลก็พูดแบบบิ๊กตู่คุณจะโกรธเกลียดเปิ้ลก็ได้แต่คุณต้องรักประเทศคุณ <laughs> ค่ะขอยืมหน่อยนะคะคุณลุงตู่